มาดูเจ้า Yamaha WR 155 กัน อันนี้ทีมพัฒนาก็เพิ่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งลงเครื่องมาหมาดๆชื่อเด่นกับชื่อใช้ใช้ก็อยู่ไดโน่อยู่แล้ว หลายๆคนก็รู้ดี แต่ช่างเด่นนี่ขึ้นลงไทยญี่ปุ่นเดือนละครั้ง พอกลับมาก็จะมีการบ้านทำกันก็งานพัฒนาของรถแต่ละรุ่น ที่เช่น Yamaha Grand Filano Fazzio ต่างๆ ตอนนี้ก็เครื่องมือที่เกิดการเสียหายเราก็ทำการจัดการช่างเด่นทำการจัดการเรียบร้อย แล้วก็สามารถ remap ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha ทุกรุ่น เจ้า Grand Filano คันนี้ WR 105 ลูกค้าบอกว่าอยากได้ยกล้อมันๆนะครับ ไว้ขับเที่ยวขับอาจจะเข้าป่าบ้างขับยกล้อบ้างลูกค้าก็บอกว่าขอติดมือหน่อย แล้วก็มาทำการหาข้อมูลก่อนที่จะปรับจูน แล้วก็อัดไฟล์เข้าไป เราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าข้อมูลที่อัดเข้าไปนั้นมันจะแรงนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ก็ทำการปรึกษาหารือกันในทีมว่าเราจะต้องทำยังไงลองผิดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเล่า ก่อนที่จะได้ข้อมูลอันสมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะอัดเข้าไปในกล่อง แล้วก็รีดแรงม้าออกมานะครับ เราก็ทำการทดสอบค่อนข้างใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วครับ แต่ละรอบแต่ละครั้งในการปรับจูนเราก็จะต้องให้มันแรงขึ้น สมบูรณ์ขึ้นดีขึ้น คันนี้เป็น CRF ครับ 250 ก็ทำการ remap เหมือนกันทำการ remap เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าอยากได้ยกล้อมันๆแต่ CRF มันค่อนข้างจบแล้ว ทีนี้ก็เหลือเจ้า WR 155 เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทีมวิจัยเรากำลังปรึกษาอะไรกันอยู่ในห้องวิจัยของเรา บริษัทเราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทรถต่างๆ พวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า และบริษัทที่ทำเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกศิษย์ที่ทำการ remap นะครับ ก็สนใจอยากจะมา remap ก็มาสอบถามได้ 0886197919 เช่นเคยครับ บุญช่วยประเทศไทย